สวัสดีครับทันตแพทย์นภัทรวัฒน์กาบบัวทิพย์วิวัฒน์ครับ หรือหมอโป๊ะเองครับมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุภชัยนะครับ บริษัท พี เอส ดี เอ Standard ครับ
ค่ะ อ่าตาทิพย์นะคะ เป็น เจ้าหน้าที่อยู่ที่บริษัท พี เอส ดี เอ Standard
วันนี้นะครับเอ่อผมได้รับมอบหมาย ว่าเรามีการประกวดพระเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้ข่าวมาว่า พระของผอฟ้าทั้งหมดนะครับได้รับรางวัลที่หนึ่งครับ แล้วก็ เราก็เลยอยากจะมาทราบว่าเอ๊ะเหตุใดที่พระของผอฟ้าจึงได้รับการประกวดแล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะต้องมาเรียนสอบถามผู้ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็อยากจะขอทราบหน่อยนะครับว่าเหตุใดพระทั้งหมดของผอฟ้าถึงได้รับการประกวดแล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งด้วยครับ
การประกวดครั้งนี้นะครับ ก็คือพระที่จะประกวดทุกองค์เนี่ยนะครับ คือต้องผ่านการตรวจรับรองก่อน นะครับ ในมาตรฐานของ พี เอส ดี เอ Standard นะครับ ก็ <coughs> จะมีของเรื่องของการตรวจแม่เหล็กนะครับ การวัดความถ่วงจำเพาะนะครับ แล้วก็การเข้าเครื่องสแกนฟลูออเรสเซนต์นะครับ เพื่อดูธาตุว่า เกณฑ์ที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ย มันอยู่ในเกณฑ์ไหม นะครับ ถ้ามันหลุดเกณฑ์ก็คือไม่ผ่าน
อืม
อันนี้คืออันดับแรกเลยนะครับส่วนอันดับที่สองเนี่ยก็คือ เราส่งพระเข้ามาประกวดเนี่ยนะครับ ทางกรรมการเนี่ยเขาก็จะแยกก่อนว่า อ่าอันนี้เป็นชุดใหญ่ได้ดีนะครับ เราก็จะแยกแล้วว่าใหญ่ได้ดีส่งมาเนี่ย
ครับ
เอ่อเป็นเนื้ออะไรนะครับ จะกัดจะจัดเข้ากับกลุ่มไหนบ้างอะไรบ้าง ซึ่งการจัดกลุ่มตรงนี้เนี่ยกรรมการที่จัดเนี่ยจะไม่ทราบเลยว่าพระเนี่ย เป็นของผู้ส่งคนไหน
อ๋อ
อ่าครับผมเพราะว่าพระที่เวลาเราคนส่งมาเนี่ยนะครับนะอย่างเงี้ย เวลาส่งมาใช่ไหมครับ ส่งมาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีบัตรมี มีองค์พระอยู่นะครับ
อืมครับ
เวลาเราส่งประกวดเนี่ยก็คือเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ พอลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะได้หมายเลข เห็นไหมครับ
อ๋อครับ
หมายเลขของการรับ นะครับหมายเลขของการรับ
ครับผม
อ่าทีเนี้ยในหมายเลขของการรับเนี่ยแน่นอนกรรมการไม่ทราบอยู่แล้วว่าของเป็นอะไรเป็นของผู้ใด
อื
นะครับ
ม
เราก็จะนำพระเนี่ยนะครับ ใส่ลงไป นะครับ สมมุติอันนี้คือใหญ่ได้ดีอ่าเราก็ใส่ลงไปว่าใหญ่ได้ดี อ่า นะครับนี่ ปึ๊บ จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็ ปิดฝา แยกให้กรรมการแยกก่อน อันดับแรกก็คือแยก
อ๋อ
แยกเนื้อก่อน แยกเนื้อว่าอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มไหน
ครับ
นะครับ พอเราได้เนื้อแล้วนะครับ เราก็จะจัดละ เนื้อนี้กลุ่มนี้มีกี่ชุด
ครับผม
อ่า สองชุด สามชุด สี่ชุด แล้วก็ว่ากันไป นะครับกรรมการก็จะมาดูว่า
อืม
ในชุดนี้เนี่ย ความสวยของแต่ละกลุ่มเนี่ย เป็นลักษณะแบบไหน
ซึ่งผมเข้าใจว่า เราจะต้องผ่านการตรวจมาตรฐานก่อนใช่ไหมครับก่อนที่จะมาประกวดนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าการประกวดตรงนี้เนี่ยเป็นการประกวดพุทธศิลป์ความสวยงามของขององค์พระ
ครับผม
นะครับ เรื่องของแท้ไม่แท้เนี่ยเราผ่านของกระบวนการของห้องแลบมาแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมการก็ไม่ต้องมากังวลว่า
อืม
เอ๊ะ ที่ให้คะแนนไปเนี่ยพระเนี่ยถึงไหมทันไหมแท้ไหมนะครับ อันนี้คือผ่านกระบวนการมาแล้วก็คือผ่านเป็นพระที่ผ่าน ผ่านเกณฑ์หมด นะครับ ก็คือแท้ทันถึง
แท้ทันถึง
นะครับ อ่า แท้ทันถึงในยุคของสมเด็จโต
ครับผม
นะครับ เราก็เอามาให้กรรมการ กรรมการก็มีหน้าที่ว่าดูว่า ในแต่ละองค์เนี่ยความสวยงามพุทธศิลป์เนี่ย เป็นยังไง นะครับก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนน
ครับผม
นะครับ
อื ม
ความสมบูรณ์นะครับ ความสวย ความถูกต้องของพิมพ์อะไรพวกนี้หลายๆอย่าง นะครับ ให้มันให้คะแนนมา แต่ละคนจะให้คะแนนมาเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ก็จะมีการรวมคะแนนละ รวมคะแนนก็จะมาตัดสินว่าหมายเลขไหนที่ได้คะแนนมากสุด อันนั้นก็คืออันดับหนึ่ง นะครับ ซึ่งของผอฟ้าเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการล็อกหรือเป็นอะไร ทุกคนกรรมการเนี่ยไม่ทราบเลยว่า พระในแต่ละชุดในแต่ละกลุ่มเนี่ยมีของคนไหนบ้าง
อ๋อ
อ่าครับผม ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าคุณส่งเยอะคุณได้รางวัล อันนี้ไม่ใช่
ครับ
นะครับ ทุกอย่างมีเกณฑ์หมด มีมาตรฐานหมด นะครับ ครับผม
แสดงว่าทุกๆอย่างโปร่งใส
ครับ
เนื่องจากว่าคณะกรรมการก็ไม่ทราบมาก่อนว่านี่คือพระของผู้ใดนะครับ
ถูกต้องครับ
ทางการแพทย์ที่ผมเรียนมาเขาเรียก blind test คือปิดหมดไม่ให้ทราบ
ใช่ครับ
คราวนี้สอบถามเลยครับว่า มีโอกาสไหมครับว่าที่พระเหล่านี้จะสลับไปเป็น ปนเปเป็นของผู้อื่นหรือพระเราจะสูญหายอะไรอย่างนี้ไหมครับ
อ๋อ ไม่มีครับผม เพราะว่า ขั้นตอนในการรับพระเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการถ่ายรูป นะครับ พอพระมาถึงปุ๊บเนี่ย
ครับผม
เราก็จะลงทะเบียนแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้เป็นหลักฐาน ว่า
อืม
กลุ่มนี้หมายเลขนี้เป็นของใครชื่ออะไร มันจะมีทะเบียนอยู่
ครับผม
ครับผม
ก็มั่นใจได้นะครับ
นะครับ อ่าพระไม่สลับแน่นอนครับ แต่มีอาจจะมีผิดพลาดเรื่องของเอกสาร ในการพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
อ่าครับผม เพราะว่า ช่วงเวลาที่ให้คะแนนกับช่วงเวลาที่ทำเอกสารเนี่ย ช่วงเวลาที่ทำเอกสารจนถึงวันที่ที่จะ มอบรางวัลเนี่ย ระยะเวลามันสั้น
ครับผม
และเอกสารที่ทำเนี่ยคือมันเยอะบางทีอาจจะพลาดไปได้
ก็คืออาจจะพลาดที่การสะกดชื่อนามสกุลอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเป็นข้อผิดพลาดเล็กน้อยแต่ยังไงก็ตามการที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนี้ถือว่าสุดยอดกว่านะครับและได้ยินมาว่าการประเมินราคา
นะครับ ชื่อ อ่า ครับ อ่าครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็การประเมินราคาครั้งนี้เนี่ยที่ประกวดในชุดของใหญ่ได้ดีเนี่ยนะครับ อาจารย์โจ๊กเนี่ยท่านที่หนึ่งเนี่ยท่านก็หนึ่งถึงสามเนี่ยคือท่านให้ใบประเมินราคาหมดทุกคน นะครับทีเนี้ยในใบประเมินราคานะครับอ่ะอันนี้จะเป็นรางวัลก่อน เป็นป้ายรางวัลก่อน นะครับอันนี้ นะครับ ในกลุ่ม จะเป็นชื่อชื่อชื่อของผู้ส่งนะครับแล้วก็เป็นรูปพระสามองค์ตาม ตามในรูปเลยนะครับทีเนี้ยในใบประเมินราคา ก็จะมีอยู่ สามใบ เออไม่ใช่ ทั้งหมดสี่ใบเพราะว่าสามองค์แต่ว่าจะมีพิเศษอีกอันหนึ่งก็คือว่า ใบนี้
เป็นแบบรวมชุด
อ่าจะเป็นใบประเมินราคาแบบรวมชุด นะครับใบประเมินราคาแบบรวมชุด นะ ซึ่งในชุดนี้เนี่ยก็ที่ประเมินมาก็คืออยู่ที่เจ็ดสิบล้าน นะครับเจ็ดสิบล้านนี่คือสามองค์นะครับที่ประเมินนะครับแต่ถ้าเป็นเดี่ยว เป็นเดี่ยวเนี่ยในแต่ละองค์เนี่ยจะอยู่ประมาณสักยี่สิบล้าน <coughs> ยี่สิบล้าน
แสดงว่าเหมือนเวลาเราไปซื้อลอตเตอรี่
อ่าครับผม
<laughs> ราคารวมชุดมักจะสูงกว่าเสมอ
สูงกว่าถูกต้องครับ
อ๋อพอจะเข้าใจแล้วครับ
ครับผม อ่านะครับก็คืออันเนี้ยที่หนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราแยกนะครับก็อยู่ที่ประมาณองค์ละยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้าน
อ่าแต่ถ้าสามองค์รวมกันเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบล้าน
ซึ่งยี่สิบคูณสามควรจะเป็นหกสิบล้านแต่พอดันรวมชุดได้ก็กลายเป็นเจ็ดสิบล้านทันที
หกสิบใช่ครับผม อ่าเหมือนกับว่าเอ่อ
เนื้อ
มีความ
เนื้อเดียวกันในเอ่อมีมีการที่ว่า
อยู่ในชุด
ในแต่ละพิมพ์เนี่ยความสมบูรณ์และการในการในการหาเนี่ยมันหายากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมราคามันก็ยังมีการเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
นะครับแต่ถ้าต่างเนื้อต่างพิมพ์ต่างอะไรเงี้ยในการ ในการรวมกลุ่มอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะตามเกณฑ์อยู่ นะครับ
อ๋อ
ครับผม
พอจะเข้าใจและก็เป็นไอเดียแล้วนะครับสำหรับ
อ่า
ผู้ที่ต้องการจะส่งการนำพระเราเข้าประกวดนะครับ
ใช่ครับ
อันดับแรกจะต้องทำมาตรฐานให้ได้ก่อนนะครับ
เนี่ย เนี่ย ถูกต้องครับผมก็บัตรรางวัลก็ในแต่ละองค์ก็จะมีเหมือนกันนะครับด้านหลังนี้ก็จะเป็น
อ๋อ
ในประเภทของ เซต นะครับเซตเสร็จปุ๊บเนี่ยคือในเซตนี้เนี่ยมีสามองค์ถูกไหมครับก็บัตรสามใบ แยกเลยพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เส้นด้ายพิมพ์เจดีย์ โอ้ยขอโทษครับคุณหมอ
อืม ครับ
อ่าเนี่ยก็จะแยกเซตออกมาสามเซตเพื่อจะแยก ไม่ได้รวมชุดจะแยกไป
โอเค
ครับผม
ค่อนข้างกระจ่างดีครับ แล้วก็ได้ความรู้เป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ผมนะครับในฐานะที่ถือว่าเป็นมือใหม่ครับ เอ่อผมก็ยอมรับว่า ตอนแรกก็ยังไม่เข้าใจแต่ตอนนี้เข้าใจมากขึ้นแล้วนะครับ
ครับผม
เนื่องจากว่า เอ่อผมอยู่ไกลอยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
เมื่อกี้ก็เลยเอ่อมีการสอบถามมาว่าถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดเราสามารถส่ง มาช่องทางไปรษณีย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ฝากช่องทางให้หน่อยครับว่า เอ่อมีช่องทางอะไรอื่นใดให้ท่านผู้สนใจอื่นๆที่จะเข้าหรือส่งพระมาได้อีกไหมฮะ
ก็เดี๋ยว จะมี คิว อาร์ Code นะครับให้จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ของ พี เอส ดี เอ Standard จะเป็น ไลน์ โอ เอ นะครับก็ติดต่อมาทางช่องทางนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นการ นัดขอเข้ามาส่งพระเพื่อตรวจนะครับหรือจะขอเช่าชั่วโมงในการตรวจเบื้องต้นก่อนนะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ นัด สอบถามได้ครับผม
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์แก่ เอ่อผู้ที่สนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าต่อไปเราจะได้มีช่องทางที่ตรวจสอบพระของเรา แล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับ เอ่อพระของเราด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วในส่วนตัวผมเชื่อว่าพระของเราเราก็รักนะครับ
ครับ
เอ่อเราเคารพศรัทธาแล้วก็เชื่อในพุทธคุณแต่ว่าเอ่อ ในเราต้องยอมรับว่าในโลกปัจจุบันเนี้ยเราก็สามารถที่จะตรวจสอบพระของเราได้แล้วก็ทราบมูลค่าได้ซึ่งก็นับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ ก็สุดท้ายนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านละแล้วก็ต่อไปนี้ก็หากมีอะไรก็สามารถติดต่อกับทาง ไลน์ โอ เอ ได้เลยนะครับของ พี ดี เอส เอ นะครับ
พี เอส ดี เอ ครับ
อ๋อ พี เอส ดีเอ
ดี เอครับผม
ครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็คงต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ได้รับชม กับช่องทางของเรานะครับก็สวัสดีครับ